เรามีเงินได้นี่เขาเป็นพี่น้องเราเลยนะ
ผู้ใด
เอ๊ะ ผู้ใดก็ย่า คนฮู้จักเราเขามีเงินไล่เขาก็เป็นพี่น้องเรา
แม่นติ อ๋อเว้าได้ถูกใจหลายบุญยังนี่
เขาอาศัยกินน้ำเฮานี้
เออคันมื้อใดเฮา
เขาเป็นพี่น้องเราเลย
คันมื้อใดเฮามีเงินก่อนเนาะเขาจึงรู้ว่าเฮาเป็นพี่น้องเขา
อืม
แม่นบ่ คันมื้อใดเฮาบ่มีเงินนี่จ้างเขาก็บ่รู้ว่าเฮาเป็นพี่น้องเขา แม่นบ่บุญยัง
แม่น
อ่า จั่งซั้นแหละพี่น้องบุญโยก็ <laughs> ว่าบุญยังเว้าถูก <laughs> แล้วก็ยังสร้างเว้าเนาะพี่น้องเนาะ บุญโยก็บ่รู้ว่าบางคนยังเว้าให้เฮาเด้เนาะก็เฮาก็ยอมรับว่า อ่าที่ผ่านมานี่นะเว้าหลาย เออเว้าหลายอีหลี
เราได้จะได้เงิน
คันถ้าบ่เว้าหลายก็เฮ็ดจั่งใดเนาะสิพี่น้องสิได้เข้าใจนะแต่บุญโยก็พยายามสื่อสาร กับพี่น้องที่ติดตามบุญโยดอกเนาะคนเขาเจ้าบ่ติดตามเขาบ่เบิ่งเขาก็บ่รู้ว่าเฮาเว้าหยัง อ่าแต่บุญโยต้องขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนแหละที่เบิ่งแล้วก็ติดตามแล้วก็เข้าใจเนาะ บุญโยด้วยดีมาตลอดว่าซั่นซะ อ่า โอ้ คือว่าตอนนี้ พวกเราได้ย่างมาพี่พี่น้องอันเป็นโรงหมอมิตรภาพเนาะแต่ว่าบุญโยมาแล้วก็พอดีหมอเพิ่นแนะนำให้เอาเอาบุญยังมากวดอยู่ที่ตึกใหม่ว่าซั่นเด้อันนี้เป็นตึกใหม่ของโรงหมอมิตรภาพเดี๋ยวบุญโยถ่ายรูปก่อน
เขาไปห้องน้ำน้ำเนี่ย โอ้แห้ง
เอาถ่ายรูปไปพร้อมพี่น้องมันจึงบ่นะบุญยังเอาถ่ายรูปเด้ อืม แหน่เอาขอบใจ เห็นบ่ พี่น้องเอ้ยบุญโยสิมาอัปเดตเรื่องราวของอัน โอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อเฮาอันนี้ บ่เคยมาเด้ เดี๋ยวบุญโยสิเว้าสู่ฟังพี่น้องว่าหมอเพิ่นว่าจั่งใดอะนะ อืมเพิ่นบอกว่าให้พวกเรามาพี่เนาะเรามากวด มาอันหยังก็มามากวดน้ำนองคืน อ่าแล้วบุญโยสิบอกดอกว่าเป็นแนวใดตื้อมันน่ะ อันนี้ถือว่าเป็นวิดีโอพิเศษโอ้ งามงามพี่น้อง กูยังบ่เคยมาจากเทื่อ อ๋อสิได้ขออนุญาตถ่ายรูปไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า บุญโยได้พาน้องบุนยังมา เนาะ เพราะว่าหลายคนที่ติดตามก็บ่ฮู้ว่าน้องบุนยังจะไปจะมาแนวใดจะปิ้นจะปัวแนวใด คือมื้อนี้ก็เป็น มิตรภาพ Hospital โอ้งามหลายงามหลาย เออ
โอ้ขอขอแห้งเลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุนยังเดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึงแป๊บนึง หาอายแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบุญโญก็สิบ่ได้ถ่ายเข้าไปในดอกสิได้ถ่ายอยู่นอกพี่เพราะเพิ่นว่าเพิ่นน่าจะโดยสบายดีอ้าย
เห็นเห็นโทรศัพท์นี่เนาะไลฟ์ไลฟ์สดว่าตอนนี้นะ
<laughs> เห็นแต่โทรศัพท์ บ่บ่ถ่ายวิดีโอเออ นี่เขาเจ้าติดตามบุญโญเขาเจ้าฮู้เนาะเคยเห็นบุญโญอยู่ในโทรศัพท์ว่าซั่นเด้ อ่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะบุญโญได้คำตอบจากอ่าท่านหมอใหม่แล้วว่าอ่าหลังจากที่เขาเจ้าได้มาแล้วเขาเจ้าก็ อ่ามาเบิ่งน้องบุนยังเนาะมาเบิ่งน้องบุนยังแล้วก็ให้พวกเรา อ่าเฮ็ดแบบนี้ อ่า คือมื้อนี้นี้เพิ่นจะให้พวกเรามากวดน้ำหนองคืนเนาะน้ำหนองคืน แล้วหลังจากนั้นมากวดคือหมายความว่าเอาเอาน้ำหนองไปไปปลูกเชื้อนะพี่น้องเอาน้ำหนองไปปลูกเชื้อแล้วเพิ่นจะได้อ่าใส่ยาว่าซั่นซะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้นี้ อ่าช่วงในการที่ อ่าในการรอผลกวดนี่นะ เพิ่นให้ไปกินยาอยู่บ้าน เนาะอันนี้เป็นเป็นการอัปเดตอ่าเรื่องราวของน้องบุนยังมา ที่ที่บุญโญได้เว้าจากวิดีโอก่อน เนาะอันนี้เป็นวิดีโอที่ล่าสุดเป็นวิดีโอที่ที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะที่บุญโญได้มาบอกพี่น้องว่าอ่าหมอให้มาเอาตัวอย่างไปกวดนำน้องไปกวด อ่าเพื่อรอผลกวดประมาณมุ้งอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่นว่าจังซั่นตัวนี้นะพี่น้องแล้วในช่วงระยะนี้เพิ่นจะให้เอายาไปกินอยู่บ้านคือพวกเราจะบ่ได้นอน เนาะพวกเราจะบ่ได้นอน อ่า จังซั่นกับพี่น้องบุญโญก็เว้าให้พี่น้องฟังคือจังซั่นแต่ว่าเบิ่งเนาะบุญโญสิพาน้องบุนยังเข้าไปกวดแล้วก็อ่าสิได้ สิได้ถามท่านหมอเพิ่นเบิ่งอีกว่าจะเป็นแนวใดเนาะคิดว่าจะเป็นแนวนั้นแหละพี่น้องอ่าหลังจากที่ผลกวดออกมาแล้วเนาะเพิ่นจะได้ให้ยา เพิ่นว่าน่ะจะได้ปัวให้ยาเพื่อว่าให้น้ำหนองมันหยุดก่อน เนาะเพิ่นจะปัวเรื่องน้องอะไรพี่น้องก่อนน่ะนะก่อนที่จะไปเฮ็ดผ่าตัดอื่นๆเนาะสรุปอ่ะเป็นแนวนั้น อ่าสรุปคือเพิ่นว่าเพิ่นจะปัวเรื่องน้องให้มันหยุดก่อนแล้วจึงจะไปเว้าเรื่องอื่นในการอันนั้นกรณีว่าเพิ่นอ่าได้ผลกวดออกมาแล้วเพิ่นวางยาแล้ว อ่า หากว่าน้ำหนองมันหยุดเซาแล้วก็บาดแผลมันเซาเพิ่นก็บ่ต้องเฮ็ดหยังอันนี้บุญอยู่ได้ถามเพิ่นแนวนั้นเนาะเพิ่นก็ตอบบุญอยู่มาแนวนั้น หั้นนะ เออจังซั้นก็เป็นแนวใดก็พวกเราก็สิได้เข้าไปในแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดตามที่หมอบอก อืมก็สิคิดว่าน่าจะได้กลับไปบ้านก่อนแหละพี่น้องมื้อนี้สำหรับการหอบเครื่องหอบของมาก็สิได้กลับคืนไปใหม่ อ่าคันหากว่าอ่าเพิ่นว่าเออรอท่าผลกวดประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ ประมาณเจ็ดมื้อพวกเราก็สิได้กลับบ้านก่อนอันนี้บุญอยู่ต้องบุญอยู่ก็ขอโทษแหล้วเพราะว่าอยู่นำอันน่ะอ่าพี่น้องอยู่พี่มันก็ลำบากเด้คันถ้าอยู่เป็นเป็นทิศหั้นนะเนาะสำหรับค่าใช้จ่ายอ่าในการค่ารถนั้นบุญอยู่ก็คิดว่ามันก็จะดีกว่าอยู่พี่ เนาะบุญอยู่ก็เป็นการบอกพี่น้องคือจั่งซั้นแต่บ่ฮู้ว่าการที่พี่น้องมาเบิ่งแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็อ่าค่อยว่ากันตื่มเนาะพี่น้องเนาะอ่าฝากคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าเจ้า
อ่า เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปคุณนึง อืม มีไผโทรหาพ่อบุญยังให้เว้าเกี่ยวกับยงกับยาอิหยังบ่เนาะบางคนที่เห็นก็สิเว้าว่าเออเอายาพื้นเมืองไปกินบ่หรือว่าเอาอันสมุนไพรเนาะผู้ที่เขาเจ้าขายอาหารเสริมเขาเจ้าก็สิโทรมาแบบนี้นะพี่น้องอันนี้บุญโญปฏิเสธไว้ก่อนเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาหั้นเราก็อาจจะเคยกินเคยอันนั้นแล้วมันบ่ดีเนาะเรื่องอาหารเสริมมันก็บ่แม่นว่ามันบ่ดีเนาะยาพื้นเมืองบ่แม่นว่ามันบ่ดีแต่ว่าเราเคยเฮ็ดมายุมายะมาแล้วก็เลยว่าอยากใช้วิทยาศาสตร์เนาะวิทยาศาสตร์คือใช้ยาลวงบ่อิหยังต่างๆอ่ามีการผ่าตัด กวดเจาะมีหยังต่างๆหั้นบุญโญคิดว่าน่าจะเป็นทางที่ว่าดีกว่าอ่าอันนี้เป็นความคิดของบุญโญเนาะแล้วก็หลายคนก็แนะนำให้มาโรงหมอแหละพี่น้องเนาะบ่เว้าแหละว่าไปกินยานั้นยานี้อิหยังต่างๆแต่ว่าการกินหั้นก็เราก็อาจจะกินก็กินได้เนาะกินกินไปนำควบคู่ไปนำอ่าแต่ว่าพวกเราต้องมาโรงหมอ ว่าซั่น เดี๋ยวรายละเอียดแนวใดก็สิบุญโญสิเว้าให้พี่น้องฟังหั้นแหละเด้อ อ่ะขอบใจทุกคนเนาะตอนนี้ก็บุญโญก็สิได้พาน้องบุญยังแล้วก็พ่อเข้าไปก่อน อืม
เจ้า เจ้าเจ้า
ดีดีได้กินอันนี้แล้วบ่ทันกินยาเพิ่นว่า เป็นหยังก็เป็นอาหารเสริมบ่
โดย โดยอ้ายน้อง
โดย
บ่เพิ่นโทรมาแต่ไสน่ะ
มา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่ แม่อยู่ไส แม่อยู่ไส เออโทรมา
อืม อืมอืมเพิ่นแนะนำหยังแนะนำอาหารเสริมบ่
โอ้เขาเจ้าว่า นะครับไปห้องแควแด่ เพิ่นแนะนำ
เออเราก็ไปมาแล้วเดะ เออเพิ่นเป็นห่วงแล้วเพิ่นแนะนำไปบ่แม่นบ่แม่นคนโทรมาขายยา <laughs> โทรมาแนะนำเราก็คิดไปทั่วเด้อพี่น้องเนาะ
ซื้อหยังวะ
แม่ซื้อยัง
บ่
บ่ถามแม่แม่ซื้อยัง
ระว่าง
<laughs> ว่างแล้วเออเอาขอบใจท่านเป็นห่วงเป็นใยกันเนาะพี่น้องเนาะก็ดีแล้วแหละหลายคนก็เป็นห่วงนั่นแหละก็เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ อ่าห่วงอยากให้ดีบางคนก็โทรมาก็อยากลองยาก็มีไปจั่งซั้นเดะแม่นบ่ เออยาของข้อยน่ะเคยปัวผู้นั้นดีผู้นี้ดีก็อยากให้กินอันนี้ก็ ก็เบิ่งกันไปพี่น้อง
คือยาสมุนไพรตัวเขาว่าช่วยยาสมุนไพร ว่าเคยใส่หูน้อง
ดี
อืม น้องออกมาไล่ไล่ล่ะ
เออเบอร์ตัวนี้เด้อ
เคย
เอาท่า
เจ็ด
โทรมาบ่
ละที่
แม่นแหละแม่น
เลาเคยโทรมาบ่
เจ็ดโทรมา
โทรมาตอนไอ้บุญยูนอนหลับโต
เจ็ดแปดสอง หนึ่งสองสองแปด
โตเพิ่นเอิ้นไอ้บุญยูกินเมี่ยงนะตอนนั้นเนี่ยเราโทรมา
อืมเอาขอบใจพี่น้องเดี๋ยวพวกเราเข้าไปก่อน เอาบ๊ายบายไป ขอบใจเด้อขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงเนาะอย่าว่ากันกันแล้วกันลมกันไป